มาดูวิธีขึ้นรูปนะครับ เมื่อเราพักในถาดนะครับ สามสิบสี่สิบ นาทีนะครับ เราก็จะมา ขึ้นรูปนะครับ ดูนะครับ สังเกตดูนะครับ แบบนี้นะครับ ยืดออกมาแบบนี้ได้นะครับ
Believe what's happened. So we got up this morning, got a quick wash and shave. Well, Bruce did. After all, he is six.
โอ้ถุงแป้งก็แตก
Headed to our local hawker for breakfast. As we headed past
หนูกัดหรือเปล่าเนี่ยถุงแป้งค่อยเนี่ย
random passersby, we were scooting along just enjoying all of the local greenery. And
นี่นะครับ
Tio pooped his
เราก็ดึงให้มันได้ขนาดก่อนนะครับ ดึงให้มันได้ขนาดก่อน
Try again.
ได้ขนาดก็
Subscribe. Oh gosh, you will not.
Why is this girl catching elephant
นี่นะครับ
You might think she's crazy.
ผมตื่นตั้งแต่ตีห้าออกมางานแข่งวิ่งโคตรเหนื่อยเฮ้ยแล้วรถพยาบาลมาทำไม
นี่นะครับ แป้งลักษณะแป้งจะไม่เละนะครับ จะอ่อนนุ่มนวลเนียน
เลยอะดูดิครับทุกคนท้องฟ้ายังมืดอยู่เลยผมง่วงมากครับทุกคนก็เลยไปนอนต่อบนรถพอตัดภาพไปที่งานแข่งวิ่งนะคนเยอะมากกี่ร้อยคนเนี่ยผมก็ไม่คิดนะว่าคนจะเยอะขนาดนี้ก็เลยวิ่งใส่ไปเลยสุดแรงนี่แล้วผมก็ได้มาอยู่หัวแถวแล้วแบบสันติแต่ผมลืมไปเลยว่าเนี่ยมันแข่งวิ่งทางไกลเขาไม่เน้นความไวเขาเน้นความอึดจากวิ่งก็เริ่มกลายเป็นเดินจากหัวแถวก็กลับมาอยู่ท้ายแถวอีกแล้วแถมวันนี้แดดก็ร้อนเฉยเลยทุกคนนี่สิบเอ็ดโมงสิบอะเนี่ยหลังจากที่ผมเดินเก็บแรงมาสักพักแรงเริ่มมีและหลังจากนั้นก็เลยวิ่งไปเลยยาวๆไม่รู้ว่าแรงมาจากไหนแต่สุดท้ายก็เข้าเส้นชัยอย่างปลอดภัยเหนื่อยมากสภาพตอนนั้นผมเหมือนซอมบี้ขาดอาหารทั้งเหนื่อยทั้งง่วงและอยู่ดีๆก็มีรถพยาบาลมาจอดหน้าผมเฉยเลยครับทุกคนตอนแรกก็นึกว่าเขามารับผมแต่สรุปคือเขามาดูแลคนที่เป็นลม
นี่ครับ เดี๋ยวเช็คน้ำมันนะครับ เราต้องเช็คน้ำมันก่อนนะครับว่า เละละน้ำมันได้ ได้แล้วน้ำมันได้แล้วครับน้ำมันร้อยหกสิบนะครับ
ไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับทุกคนก็เดินวิ่งไปรับแฟนปกติตกใจมากแล้วก็เหนื่อยมากเลยครับทุกคนขอพักไปนอนดีกว่าและทุกคนเคยวิ่งที่สุดกี่โมงกันครับคอมเมนต์มาหน่อยถ้าเกินแปด
ปรับไฟแก๊สให้ต่ำสุดนะครับ เมื่อน้ำมันได้ที่แล้วปรับ ไฟแก๊สให้ต่ำสุด
I got the I got the gumballs for the slot machine. You can try Dots, double bubble gum, Skittles, and M and M's. None of these work. The only candy that I found will work inside the slot machine, at least right now. Oh my gosh, that's a pretty good fit. Oh my gosh. Hey, look at that. One. Now we've got the real deal. We have the actual size for what this machine can build. Now I gotta figure out how I how I get these <laughs> out. Oh no. I'm just gonna kinda just, uh, yep, yep, just, just, yep, yep, yep.
แปะน้ำนะครับก็แปะตรงกลางนะครับ
Nothing. Shakey shake.
แปะตรงกลางแบบนี้นะ
Cool. Before I commit, I need to put at least one gumball on this little, little track thing. Oh, oh, that fits so perfectly. All right, we're doing it. We're committing. Here we go. All of them. I'm putting all of them in it.
All of them. All of them. Yep. Yep. It is as full as I can possibly make it. You can see them all in there in the window. And none of them came out whenever I put them in, which is unlike the, uh, the one that has whenever I put them in. A bunch of them came out whenever I first put them in. Okay. I guess it doesn't really matter what I get. What I really want to see is it does it deposit only one. Oh, oh, oh my god, it works perfectly!
แป้งก็จะอยู่ประมาณนี้
I got the, I got the gumballs for the slot machine.
นะครับ
I just bought this Tesla and I'm gonna try to trade it for a different car at a stoplight. How's it going? Are you
เมื่อเราประกบแล้วให้เราจับแค่ครั้งเดียวนะครับ เมื่อเราประกบแบบนี้แล้วให้จับครั้งเดียวนะครับ อย่าถ้าจับแล้วก็ลงกระทะเลยนะครับ นี่คือเคล็ดลับในการ
Working out with the stretch band?
ทอดนะครับ ให้จับครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ลงเลยนะครับ อย่าจับไปวางไว้ตรงโน้นตรงนี้นะครับ
What?
จับแล้วลงเลย
No way.
แล้วก็บีบตรงที่เราแปะน้ำนะครับ บีบตรงที่เราแปะน้ำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกแล้วลอยขึ้นมาเลยนะครับ
รีวิวคาเฟ่แมวใกล้บ้าน เดี๋ยวไม่เชื่อว่าใกล้จริงๆค่ะ จะนับก้าวให้ดูเลยหนึ่ง
One day, five dogs suddenly come across five.
เมื่อปลาลงหมดนะครับ ปรับไฟแก๊สขึ้นนะครับ ปรับไฟแก๊สขึ้นนะครับ
If you pass the depression.
ขอโทษนะคะจะจ่ายตังค์ แก้ว สอเสืออะไรวะ